ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวสนลำเพลิน Official ครับผม
มีแต่บุญกับบุญมือนี้ เปิดโอกาสให้กับพี่น้องของเฮา
ไปครับโรงทานครับผม
ได้ มาตั้งมาบำเพ็ญบุญกุศล
นะครับ นี่ครับผม
กับทั้งวัดมีชัยของเฮาครับพี่น้องมีชัยทาของเฮา
ครับผม
อ่ามือนี้เป็นมือเริ่มต้นเป็นมือตั้ง
มา
วันที่สิบถึงสี่สิบเอ็ด
นี่ฮะ โรงทานทั้งวันครับผม
อ่าครับ ช่วงเช้านี้ก็แห่พระอุปคุต
มาผัดไทย
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
โอ้พี่น้องเลย
อ่าครับช่วง
นางล่ำมา
บ่าย ประมาณบ่ายสามหรือบ่ายสี่โมงเนี่ยครับก็สิมีแห่พระเวท
โอ้พี่น้องเลย
แห่พระเวทเข้าเมือง
โอ้ยเนาะ
อ่าครับช่วงเย็น ประมาณสามทุ่ม้
โอ ยเนาะเอาต่อแถวเอาสักแน่
ของมือนี้ครับก็สิได้เบิ่ง
โอ
มหรส้พสมโภชในงาน อ่าครับพี่น้องที่กา
ครับ
เป็นหมอลำ ดังวงใหญ่
โอ
จอง้
ย
สามปีจังไดครับ อยู่วัดบ้านผมนี่ครับจองเมื่อไรเลยว่าจะเอาไปทำการแสดงโย โยเพื่อทาบอวัด
มา
อ่าครับจำปาทองนี่แหละครับ ยังบ่ได้ครับคณะนี้เป็นคณะใหญ่คณะดังแต่เมื่อแรกทำการแสดงโยวัด
เนี่ยพี่น้อง
นี่ใช่ค่ะของเนี่ยครับพี่น้อง ครับช่วงนี้ ก็เปิดสะพานบุญ
ครับ
ให้กับพี่น้องสาธุชนเด้อ บ้านไกลบ้านไกล ต่างจังหวัดต่างอำเภอ ถือว่ามือนี้ก็เป็นมือเที่ยว
อ่าครับ
มือหยุด มือเที่ยวครับ อ่าที่เปิดโอกาสให้ครับ อ่านักแสวงบุญ ได้เดินทางเข้ามา ในร่างบุญร่างธรรม อ่าวัด มิใช่ท่านี่ครับแล้วก็ได้โอกาสเข้ามาร่วมบุญร่วมกุศลน้ำกันครับ อ่าเป็นบุญประจำปี บุญพระเวท
อันนี้คือบรรยากาศอยู่ในวัดนะครับผม
แห่พระเวทเข้าเมือง
ตอนนี้มาเอาน้ำดื่ม
ตามประเพณีอ่าครับหลังจากนั้นพี่น้องที่มาเป็นเจ้าภาพป่าป้าร้อยฟ้าขอกราบเรียนเชิญ
ครับ เนี่ย
อ่ามาตักบาตรร้อยแปดตักบาตรประจำวันเกิด ตามกำลังศรัทธาของพี่น้อง มาบูชาโฉนดที่ดินถวายวัด โฉนดเป็นของเจ้าภาพโฉนดเป็นของเฮาแต่ที่ดินถวายให้วัด ครับเป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ แม่ธรณีเพิ่นกล่าวไว้พรให้ ครับคือนางไหนนายไหน นายกอนางขอให้ครับบูชาโฉนดที่ดินถวายวัดนี่ พระแม่ธรณีอวยพรให้
มีละช่องมีมีกรอบครับ
เพราะฉะนั้นกับหมู่เฮาที่อยู่ในปัจจุบันนี้ ก็อาศัยว่า ที่หลังพระแม่ธรณีอยู่ครับขออนุญาตเบิ่งโทรศัพท์จะน้อยครับ
โอ้ ขอบคุณครับ ครับผม ขอบคุณครับ อันนี้คือโรงทานนะครับผมอันนี้ก็โรงทาน อันนี้เขาเรียกอะไรฮะ มีครับ เนี่ย <laughs>
อาหารฝรั่ง
อันนี้อะไรครับคุณแม่
อาหารฝรั่ง
มักกะโรนีโอ้ มักกะโรนีเดี๋ยว
เขาเรียกว่ากับข้าวฝรั่ง
กินไม่ได้อ่ะกินแล้วมันจะกินแล้วมันจะเมาอ่ะ <laughs>
อ่าอุ้ม
เมาแล้วก็ต้องไปเต้ยสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ไอ้นี่
อุ้มอ่าครับ
นี่ครับผม
อ่าถ่ายรูปเอาไว้เป็น้
โอ ยเนอะ
ที่ระลึกอ่าทั้ง สอยดาวการกุศลเด้อครับพี่น้องเด้อ รถถีบรถจักรยานยังอยู่หลายคันยังบ่ทันออก ถ้าคณะกรรมการเป็นว่า
ครับ
ที่ข้างเฝ้าว่า
นางงามครับ
อ่าเล่นเช่นบรรดาสาธุชนกลับมา
โอ้ยพี่น้อง
อ่าครับ เป็นเจ้าของ สอยดาวการกุศลวัดสอยดาวยี่สิบบาท ครับพี่น้องยี่สิบบาทมีโอกาสได้เป็นเจ้าของรถถีบ หรือรถจักรยาน พัดลม อ่ากะมีครับ อ่ากาน้ำห้อน ก็ออกไปแล้วครับกระติกน้ำห้อน เสียบไฟฟ้า อ่าครับ ได้น้ำส้มกาแฟกินครับก็ออกไปแล้ว อ่าครับแต่ยังเหลืออยู่
นี่ครับ
อ่ารถถีบยังไม่ได้ออกจากขั้นเหลือพี่น้องเด้อ
อันนี้ก็ส่วนเจ้าหน้าที่นะครับผม
ผู้ใดที่เป็นเจ้าของก็ขอกราบเรียนเชิญ อ่าครับที่ร้อย กุศล อ่าครับจะทำบุญ
โอ้ โอ้ดูดู
ตักบาทร้อยแปด้
โอ
อ่าตักบาทประจำวันเกิดที่กองอำนวยการครับพี่น้อง
เพียบครับ
อ่าครับที่บูชาโฉนดที่ดินถวายวัด ก็ที่กองอำนวยการครับหรือพี่น้องเฮาที่
ครับ
อ่าครับ อ่าบูชา อ่าหรือว่าถวายเป็นกันกันที่ทั้งหมดทั้งนี้สิบสามกันพันคาถา เป็นบุญเป็นกุศลให้กับพี่กับน้อง
เออ ครับ
ผู้ที่ได้โอกาสดีมือนี้อากาศดีดีก็เด็ก บ่ฮ้อน อ่าครับเป็นอากาศที่พิแอร์ที่ว่าธรรมชาติธรรมชาติ เปิดโอกาสให้ครับนักแสวงบุญหรือว่าสายบุญทุกท่านทุกคน ที่ตั้งใจมากครับพี่น้อง
นี่ครับ
มาทำบุญน้ำกัน อ่าแห่อุปคุตกับแห่ ครับครับโอ้ยเนาะอ่าขอบคุณขอบคุณท่าน
ปาด
อ่าแม่บ้านแม่ครัวเนาะโอ้ยแซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่อ่าครับอืมอ๋อพวกท่านได้กินกับว่าแซ่บแล้วครับยังได้ตอบแซ่บแต่ก่อนครับอ่าครับพี่น้องเอาที่มาร่วมบุญร่วมกุศลมาทำบุญ อ่ามีไล่ซื้อเขามาให้ครับท่านโฆษกเพิ่นได้ประกาศเด้ออ่าครับเพราะว่าเสียงนี้สิได้ดังไกลไปถึงสวรรค์ อ่าพระอินทร์นิยม
ดูครับ
พระพรหมอนุโมทนา
สิบโมงยังไม่ถึงสิบโมงดีครับก็มาปูเสื่อปูสาดแล้วครับโอ้สบายดีสบายดี
เทวดาเป็นยกย่อง ว่าผู้ใดเนี่ยมาร่วมบุญร่วมกุศลกับทั้ง อ่าวัดไม่ใช่ค่ะ
ปาด
ได้มานมัสการพระเจ้ามีชัยใจแก่นกล้า
วัด
นบบูชาขอพรท่านสันสุขใส
สวัสดีจ้า
เรื่องโลกสุขสวัสดิ์
สวัสดีครับมาจากทางไหนกันเนาะเนี่ยพี่
ทองอภัยทั่วชี
ในเมืองนี่แหละครับ
ในเมืองปาด
ในเมืองนี่แหละค่ะย่านบ่ทันคนลาว
คนทั้งหลายอับคือเหลือ
โอ้โห
คันนางไก่มันเบิ่งบ่แซ่บ
บ่ลงไปข้างล่างเหรอครับนะ
ลงไปข้างหน้าบ่ได้จังน้อยวัยรุ่นเขาเต้น
เอาเอาเพิ่น อัน ได้ไดล่ะ เพิ่นสิวิ่นหน้ามาติบ่
อ๋อ ครับผม
โอ
ปีหน้าปี้ละเห็นบ่นกน้อยปีนั้นเจ้าบ่ได้มาเบิ่งบ่
แม่นทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ครับ
แมนครับ
เออเออโอ้ยอุ้งอิงดึงประจำนั่นแหละยาย
แมนครับ
อันนี้พอดีเครื่องบ่ค่ะนี่
เต็มนี่เลยครับ
เครื่องเวทีบ่
เต็มเลยครับผม
บ่แบ่งแบ่งยายๆนะบ่มีไผมาผูดอกเบิ่ง
เนี่ยตรงเนี้ยพอแล้วแม่
ฮะ
ตรงเนี้ยพอดีแล้ว
บ่
แม่แม่เหมือนไปอยู่บนเวทีเลยเนี่ย
โอ้ย เพิ่นสิบ่อั่นลุกเหยียบพ่อคน คนหลายหั้นนะเนาะบ่เหยียบดอกทั้งที่เนาะเพิ่นคือสิอยู่ลุ่มพุ่นแหละเนาะ
ห่วย เขาก็สิอยู่ลุงพุ่นแล้ว เขาบ่ขึ้นมาเต้นพี่ดอก
โอ้เอ๊ะมาอีกเนาะ
เขาจะพาแม่ขึ้นไปเต้นบนเวทีเลยแม่
โอ้ยเนาะแม่ก็สิเต้นอยู่ตลาดนั่นล่ะ
เสื่องเสื่องสาวเมืองหนองคายคนงาม <laughs> ปาด
เออเพิ่นมาแจกลูกท่านแล้วบ่หั่น
แจกแล้วแม่
มาเลยได้ล่ะ
แซ่บอยู่แม่
จ้าแจกของเอาเอาไอศกรีมมาเพิ่นเหมาไอศกรีมมาอยู่ฮะ
กินก่อนแม่ เนี่ย
เออบ่
เออ
พุ่นละวัดธาตุพุ่นละเฮาเจอกัน สองพัน
บ่
ตั้งหนึ่ง
เออเออเออ
สิโทรมาดอกบ่ได้มาปีนี้บ่ได้มาบ้านเด้อสิโทรมา
โทรมาให้ไปซักให้บ่ให้น้อยหาแนวมาแต่งด้วยนี่
เอามาทำแม่ลูก
มัดคือกันบ่กับของยาย มันได้หลาย
อย่าลืมนะครับคืนนี้มาพบกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับวัด ที่วัด
ดึงมาอีกเพราะว่าอัน
มีชัยท่านะครับผม
เพราะว่าเฮาเฒ่า
นี่ครับอยู่อำเภอเมืองครับจังหวัดหนองคายครับผม เราพบกับทีมงานเรานะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงหมอลำเงินเพลินเงินล้านนะครับผม นี่ฮะเวทีก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม สิบ เจ็ดแปดเก้ายี่สิบ นี่ครับ เนี่ยบริเวณงานนะครับผม หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ นี่ฮะ นี่แล้ว นี่แหละ นี่ครับผม นี่แหละแม่ นะครับ คลิปนี้เท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ